สวัสดีจ้า วันนี้สามีพามาตกปลานะคะ มาตกปลา มีกำลังเตรียมเบ็ดจ้ะ บ่อปลาบรรยากาศดี มีมาตกปลา วันหยุดค่ะ ว่างๆ ชิวๆค่ะ ได้แล้วได้แล้ว
เอาไหมบัว
ยี่สกตัวใหญ่
ลาก
โอ้
บัวเอาไหม
เอาขึ้นมาปล่อยก่อน โอ้
เองยื่นแขนกระชังเออหมุนกระชังข้างล่างเอาลงต่ำๆจุ่มลงไปในน้ำเลย
เออ นั่นแหละเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะดึงเข้ามาเอง เอาลึกๆจุ่มลงลึกๆเองก็หันมาหามันดิกระชังอะ จุ่มลงไป ยกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยกละ
ยก
โอ้
ระวังหัก เออมันหักก็ช่างไปเถอะ
<laughs> มันยกไม่ไหว
เออ
ขาก็ ขาแล้วโอ้
อืมหักละช่างมัน
โอ้
เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่
ใหญ่มากค่ะ มีหน้าระบิดขาด
ถอดลูกดู
ถ่ายรูปดู
ท้องด้วย
โอ
ไข่ด้วย
้
ยี่ศพน้อง นี่มัน
อืม
เอากระชังตักก่อนเบอร์ตักเข้าไป จะไปปลดอยู่ที่นู่น
ปวดโน่นเอา
เออ
เอา
จับ